วิเคราะห์ปรากฏการณ์นักร้องสลิ่มลืมตัวออกมาโจมตีชัชชาติโดยอ้างข้อกฎหมายสร้างเรื่องต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นนักร้องขาประจำหรือนักร้องตัวจริงยุค 90 รวมถึงกลุ่มสลิ่มที่มักจะอ้างอิงสถาบันอยู่เป็นประจำอยู่แล้วที่กำลังออกมาเล่นใหญ่ไฟกระพริบถึงขนาดโจมตีชัชชาติว่าชัยชนะของชัชชาติเหมือนประเทศไทยกำลังเสียกรุง 8 ปีที่คนไทยไม่มีความสุขคนกรุงเทพอยู่ในสภาวะห่อเหี่ยว ไม่มีใครออกมาเรียกร้องเพื่อประชาชนชัชชาติได้ชัยชนะจากคนกรุงเทพอย่างถล่มทลายเพียงแค่วันเดียว กลับทำให้คนทั้งประเทศมีความสุขมากกว่า 8 ปีที่ผ่านมา
มีสลิม นักร้องยุค 90 เหมือนกัน เมื่อวาน
พี่นายวิริยะสวัสดีค่ะ
พี่ก็พูดถึงนะ มันก็ยังไม่ยอมหยุดอีกนะไอ้นักร้องยุค 90 เนี่ยอักษรเดียวกับพี่เนี่ยนะออกมาพูดบอกว่า
เป็นหนัง
นโยบายของท่านชัชชาติแค่ขายฝัน ถ้าทำได้จะอวยสุดเพดาน
เตรียมตัว
แล้วมันยังลามไปถึง ไอเนี่ยปมกระเป๋า ป้ายหาเสียง นี่บอกตามตรงนะ
คิดแพ้ชนตี
คือ ท่านชัชชาติเนี่ย ท่านยังไม่ได้ลงมือทำส้นตีนอะไรเลยไอ้พวกสลิ่มทั้งหลาย ก็มาพูดให้เวลาเท่านู้น บางคนก็3 วันบ้าง บางคนก็อาทิตย์หนึ่งบ้าง
จอร์จนี่เป็นตลก
มึงจะรีบไปไหน
จอร์จเป็นตลกที่ไม่โง่นะคะ จอร์จเป็นตลก ที่มี ใจเป็นประชาธิปไตยพี่จอร์จเขาพูดอะไรออกมาเนี่ย ไอ้ว่าบางคนเนี่ย เป็นศิลปไม่ได้ด้อยค่าใครนะเป็นถึงคือดังอะในยุคนั้นคุณดังมากเลยแต่ไม่คิดว่าคุณแพ้แล้วคุณขี้แพ้ชนตีอะ คุณน่าจะคิดอะไรให้มันดีหน่อยนะคุณชัชชาติเนี่ยเขาไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครไม่ได้อยู่พรรคการเมืองไหนหรอก ถ้าไม่ดีจริงคนเขาไม่เลือกมาหรอกคุณต้องคิดแค่นี้ ถ้ามีใจเป็นนักกีฬา คุณต้องแพ้อย่างสง่าไม่ต้องออกมาเห่ามาหอนยิ่งคุณโจมตีเขาเท่าไหร่ประชาชนยิ่งรักเท่านั้นก็เหมือนที่ใส่ร้ายตระกูลชินไปนั่นแหละนะคะที่ขับไล่โคตรน้องเขาทุกสิ่งทุกอย่างที่เขากำลังจะทำงานและก็ไม่ได้ทำจนชิบหายมาถึง8 ปีนี้ ถูกไหมคะจริงๆแล้วเนี่ยเป็นถึงแบบโอ้โหดังนี่กูก็ FC มึงนะแต่ถ้ามึงได้โง่ขนาดนี้เนี่ย ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วล่ะทุกวันนี้ชีวิตดีขึ้นหรือเปล่าล่ะ ทุกวันนี้ใช้เงินเก่าหมดหรือยังทรัพย์สมบัติคุณปู่คุณปู่คุณปู่ใกล้หมดยังคะหรือว่ายังมีกินอยู่ยังไม่ได้ห่วงเนี่ยคุณทำอย่างเงี้ยทำให้รู้เลยว่าคุณเนี่ยไม่เอาคนจนเลยอ่ะคุณไม่เอาคนรากหญ้าเลยอ่ะคุณพูดอยู่บนฟ้าอย่างเดียวเลยคุณจะไม่เอาแต่พวกพ้องของคุณเหรอ แพ้แล้วไม่ยอมรับว่าแพ้ ออกมาเห่าออกมากัดเขาหาเรื่องเขาสารพัดสารเพอยากจะพูดอะไรก็พูดแค่คุณบอกว่า มัวแต่ไปวิ่ง รถติดกรุงเทพไม่เห็นเหรอคุณยังโง่คิดไม่ได้เลยนะคะว่าเขายังไม่ได้เป็นผู้ว่าเต็มตัวยังไม่ได้แต่งตั้งด้วยเขาเพิ่งได้ค่ะ
คือกกต.เขายังไม่ประกาศเป็นทางการ แล้วเขาจะเริ่มทำงานได้อย่างไร
กูขอเวลามึง4 ปีได้ไหมล่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ขอเถียงไอ้นักร้องยุค 90 หน่อยเถอะ ที่มึงบอกว่านโยบายของชัชชาติน่ะแค่ขายฝัน แล้วทีนโยบายของรัฐบาลน่ะ 8-9 นโยบายน่ะ แม่งทำได้สักข้อไหม
ทำได้ไง
ไอ้ที่ว่า ปี้กันแล้วท้องเนี่ยรับไปเลยเดือนละ 3,000
ค่าแรงขั้นต่ำ
แล้วค่าแรงขั้นต่ำอีก แล้วเงินอะไรเงินเดือนปริญญาตรีได้เท่านั้น
เขา ขายฝันบอกว่าเขาขายฝันใช่ไหม หาว่าท่านชัชชาติขายฝัน มึงอ่ะรัฐบาลอ่ะฝันแล้วก็ขายอุ้ยประแมนฝันแล้วก็กู้ฝันว่ากูเฮ็ดจังสันจังซี่กูเฮ็ดบ่ได้กูก็ไปกู้เขามานะคะนะจ๊ะ หาว่าท่านชัชชาตินี่ขายฝัน ก็ขายฝันไงอย่างน้อยก็ยังมีความฝันก็ดีกว่าฝันแล้วเอาไปขายขายอะไรก็ไม่รู้ ไม่ได้เนื้อไม่ได้น้ำไม่ได้อะไรเลย ขายฝันปุ๊บมึงกู้เลย กูฝันว่ากูสิเฮ็ดจังสันกูสิเฮ็ดจังสี่กูไปกู้มาก่อนนะ เดี๋ยวกูไปกู้มาอีกเป็นนี่ต้องเท่าไหร่ละจ๊ะแล้วจ๊ะ
อ๋อนัตตี้บอกว่าถึงแม้ว่าท่านชัชชาติท่านจะวิ่งท่านก็วิ่งตอนตี 5คือวิ่งออกกำลังกาย
แล้วก็ดูชาวบ้าน
แล้วก็ดูไปดูชาวบ้านไปด้วยคือออกกำลังกายไปด้วยดูความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนไปด้วย
พี่พรชัย
นะ
สวัสดีค่ะ
แล้วที่ ไอ้นักร้องยุค 90 เนี่ยเขาบอกว่าถ้าท่านชัชชาติทำได้อย่างนโยบายที่ท่านบอกไว้ มันบอกว่าจะอวยให้สุดเพดานก็ทุกวันนี้มึงก็แสดงว่ามึงก็อวยรัฐบาลจนทะลุเพดานใช่ไหมคือรัฐบาลอ่ะ
กู้
เขาคงทำได้ไงนโยบายต่างๆอ่ะ 8-9 ข้อเนี่ยตอนที่หาเสียงเนี่ย
จริง เยอะแยะ
แสดงว่าเขาทำได้ทุกข้อเลย
เป๊ะ
แสดงว่ามึงก็อวยรัฐบาลจนทะลุเพดาน ไอ้บ้าแล้วก็มาลามไปถึงเรื่องไอ้อะไรเนี่ยปมไอ้กระเป๋าจากป้ายหาเสียง
สารพัดสารเพที่จะใส่ร้ายแกลั่นแกล้งคือจะเอาผิดเขาให้ได้ขี้หินเอาแตกอุ้ยพูดขอโทษค่ะขอถอนคำว่าขี้หินเอาแตกนะคะนิดนึงค่ะขออภัยนิดนึงนะคะคือเนี่ยเรื่องแค่เนี้ยนะคะมึงก็ทำให้เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตเขาก็ยังไม่ได้ทำงานเลยพากันร้องตีโพยตีพายตีค้องร้องประกาศแหมกูอยากมีสารไข่ฟงจังเลยวะไอ้เหี้ย
เอาอย่างนี้นะ
จริง
เอาอย่างนี้นะ จะบอกให้
ยังไงคะ
การทำงานเนี่ย คนเราอย่างน้อยมันต้องมีเวลาการทำงาน ยกตัวอย่างถ้า1 ปีผ่านไปแล้ว1 ปี ถ้าท่านชัชชาติทำไม่ได้เนี่ย ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง1 ปีเนี่ยคือมันจะรู้แล้ว ว่าอะไรเป็นอะไร ภาพมันก็จะออกมาแล้ว ไอ้ชิบหายนี่ยังไม่ถึงอาทิตย์เลย
แต่จอร์จแต่พูดถึงนะคะ สังเกต ท่านชัชชาติเนี่ยท่านเป็นผู้ว่า ของจังหวัดกรุงเทพใช่ปะ
ใช่ผู้ว่ากทม
แค่จังหวัดเดียว แค่จังหวัดเดียวแต่เป็นเมืองหลวงของประเทศไทยนะคะ อย่าดูถูก คนจังหวัดเดียวนะคะจังหวัดเนี่ยคือกรุงเทพมหานครนะคะเมืองหลวงนะจ๊ะแล้วก็จะบอกว่าคุณบอกว่าอะไรนะ ที่ว่าชัชชาติเนี่ย ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยยังต้องทำเรื่องทำ คนทำงานกับคนไม่ทำงานมันต่างกันนะท่านชัชชาตินี่ตัวดำเป็นตอตะโกเลย ทำงานตั้งแต่ยังไม่ได้เลือกตั้งด้วย แต่ นายกเราทำงาน8 ปี
สวัสดีในบางช้าง
ทำงาน8 ปีเจอนักข่าวมีอารมณ์นักข่าวถามมีอารมณ์ผมทำงานก็ ทำงานเนี่ยคุณมาทำเสาร์อาทิตย์ดูใน TikTok นักข่าวถามนะพอเห็นนักข่าวถาม มีอารมณ์ท่านอย่าเพิ่งโมโหนักข่าวคนหนึ่งก็ตะโกนท่านใจเย็นๆค่ะอย่าเพิ่งโมโห อะไรวะ เนี่ยเหรอ คือ เปรียบเทียบกับผู้ว่าจังหวัดกรุงเทพนะคะโหลงถึงตัวประชาชนกันเองมากแต่นี่พอเจอนักข่าว ท่านชัชชาติตอบฉะฉานทุกสิ่งทุกอย่างมีคำตอบหมดนโยบายของเขาจะต้องทำอะไรก่อนนู่นนี่นั่นอันดับนี่คือการทำงาน นี่คือการเป็นผู้นำ แค่เป็นผู้ว่าจังหวัดนะ แต่ดูผู้นำของเราเจอนักข่าวอารมณ์เสีย
เปรียบเทียบกันง่ายๆ
ถามอะไรก็ไม่
ผู้นำประเทศ
ถามอะไรก็หงุดหงิด
กับ ผู้ว่ากทม มันต่างกันฟ้ากับเหวหรือหน้ามือเป็นหลังตีนถ้าเปรียบแบบหยาบ
ก็ลองให้เขาลาออกดูสิ
ๆแม้กระทั่งนะฮะตอนที่ท่านได้รับประกาศ ที่ว่าท่านได้รับชัยชนะ ก็มีสื่อจากต่างประเทศมาสัมภาษณ์
พี่ไผ่สวัสดีค่ะ
โอ้โห ท่านตอบแบบฉะฉานเลยครับ
กับท่านวิโรจน์เนาะ
ท่านตอบเป็นภาษาอังกฤษแบบฉะฉาน
โคตรสง่า
ผิดกับนายก
สปุนิปัก
ผู้นำประเทศ
สกุกปิกะ สซิโค
ปะกึกปะกัก
ซิโน
ขนาดจดเป็น
ภาษาไทย
ตัวเป็น ภาษาไทยยังอ่านปะกึกปะกัก
สปุนิกปิก
ผิดกับแค่ตำแหน่งผู้ว่ากทม หน้ามือเป็นหลังตีน
คุณทอมมี่หายไปนานเลยนะจ๊ะพี่สุรพรสวัสดีครับพี่อังวราพูดถูกจ้ะพี่คุณสุขใจ ทักก่อนคุณไมปัญญาดีพี่ดุสิต พี่กัญญานักการเมืองผลประโยชน์กันเผด็จการจังสุดๆ
แล้วก็อีกคนหนึ่งที่จะพูดถึงนะไอ้เมื่อกี้พูดไปนะ
พี่สุเทพว่าไงวะ
ไอ้
กูให้โอกาสรัฐบาล8
ปม
ปีแล้วนะจ๊ะยังไม่เห็นอะไรเป็นชิ้นเป็นอันฮะนี่ให้โอกาสตั้ง8
อันเลยนะจ๊ะ
ปีเลยนะประชาชนให้โอกาสมา8 ปีแล้วนะคะท่านก็ต้องรับฟังประชาชนบ้างเถอะถึงนะพี่นักข่าว พี่นักข่าวเขาก็เป็นประชาชนนะคะเขาก็มีสิทธิ์นั่นคืออาชีพเขาก็ต้องสัมภาษณ์ท่านควรจะมีมารยาทนิดนึงในการตอบคำถามไม่ใช่มารยาทหรอกก็คือแบบเก็บอารมณ์นิดนึงแพ้แล้วก็ยอมรับว่าแพ้ คือไม่
เหมือนไอ้นักร้องประจำรัฐบาลเนี่ยนะไอ้นี่ ก็ไม่ยอมเลิกลา
ว่างไอ้นี่มันว่างป่ะ
แล้วมาจวกท่านชัชชาตินะครับ
มันว่าง
นะไอ้นักร้องเนี่ย ไอ้สมศรีเนี่ย จวกชัชชาติ ไม่เอาผิดคนลักป้ายหาเสียงมึงบ้าหรือเปล่าไอ้ศรี
ไม่เอาผิดคนลักป้ายงั้นมึงก็ปล่อยให้มีขโมยเต็มบ้านเต็มเมืองมึงแล้วกัน
คืออย่างนี้ไอ้เรื่องป้ายเนี่ย
ป้ายมันหายไปเองใช่ไหมเขายังไม่ได้เก็บ
ไอ้คนลักป้ายเนี่ยบอก ไอ้นักร้องให้รู้ตัวนะมันมาทุกยุคทุกสมัย พอ ปิดหีบ ประชาชนที่เขาต้องการอยากจะได้ป้ายไปแล้วแต่ว่าเขาจะไปทำอะไรเขารีบเก็บแล้วบางทีก็เป็นไอ้พวกที่สัญญา กับทางร้าน ว่า ให้ติดด้วยให้เก็บด้วยเพราะเผลอมึงอาจจะไปเห็นไอ้พวกที่ ผู้ว่าจ้างเนี่ยเขาทำสัญญาว่าให้เก็บไปด้วย มึงก็เลยตีความ ว่า คนลักป้าย มึงไม่มีประเด็นที่จะเรียกร้องแล้วเหรอ มึงไม่มีประเด็นแล้วเหรอ คือคนจะลักป้ายยังไงก็แล้วแต่นะ มัน
แต่บางคนเขาก็ป้ายไปกันแดดบางคนเขาเอาไปเห็นเขาไปทำเพิงทำอะไรอยู่นะป้ายหาเสียงก็เห็นเขาอยู่นะบางทีเขาก็เก็บไปเหมือนกับว่าคนเก็บของเก่าบางทีเขาก็เก็บไปทำผลเขาเรียกว่าทำประโยชน์อีกบางทีเราก็เห็นนะป้ายอย่างเงี้ยแต่มันก็ต้องได้รับการขออนุญาตป่ะ
ไม่แต่ มันพูดแบบแม่งน่าโมโหนะที่
คนจังไรจอร์จ คนจังไรพวกเนี้ย
ที่ท่านชัชชาติ ไม่ไปแจ้งความ คุณตำรวจครับไอ้นี่มันลักป้ายผมคุณตำรวจครับไอ้นี่มันลักป้ายผมมึงจะให้ท่านชัชชาติทำอย่างนี้เหรอ ฮะไอ้นักร้อง
พี่เจ็ดเจ็ดสวัสดีค่ะ ถ้าแคทแรดเข้ามาใส่เลยน้องไอ
แต่ มึงลืมไปแล้วเหรอ
พี่รัญญาสวัสดีจ้าพี่ทักไปยังวะ
ท่านชัชชาติก็เคยพูดออกมาแล้ว ตอนที่ประกาศชัยชนะ
พี่ดูฤทธิ์สวัสดีค่ะดูรัตนะคะ
ป้ายหาเสียงใครจะเอาไปทำอะไร
เขาให้ไหม
ท่านอนุญาต ท่านอนุญาตแล้วไอ้เหี้ย ไอ้นักร้อง
เอาไปทำอะไรก็ได้อย่าไปเพิ่มทำเป็น
ท่านบอกว่าแล้วแต่จะไปทำอะไร
จะไปเฮ็ดเพิ่งสุ่มของน้ำก็ได้นะคะบ้านสังกะสี
แล้วมึงมาเรียกร้อง คนขโมยป้ายแต่ไม่ไปแจ้งความมึงบ้าแล้ว ไอ้หน้ากากที่เป็นไอ้รูปปากหนุมานน่ะ มึงเปลี่ยนสมัยนะ เปลี่ยนเป็นรูปปากปีจอ มันจะได้สมกับตัว
ใครพูดแรงอ่ะ พี่ไก่เมืองปายบอกว่าไงปย ประยุทธ์ไม่ต้องมาบริหารประเทศหรอกแค่ให้มาบริหารตำบลผมยังว่าไปไม่ได้
<laughs> ใครอ่ะ
ขอขำหน่อย
ไก่เมืองปลายตัดผมเหรอ
ใครอ่ะ นี่รักเขาเหรอ
โอ้ตายละตายละ
ไม่ชื่นชมเขาใช่ป่ะ อะไรอ่ะไม่ต้องมาประยุทธ์ไม่ต้องมาบริหารประเทศหรอกแค่ให้มาบริหารตำบลผมว่ายังบริหารไม่ได้เลย
เออ
<laughs> ขนาดตำบลไหม
ก็ต้องอะไรนะ
ขอหัวจักหน่อยนะเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอหย่างวะ เข้าท่าว่ะคอมเมนต์นี่ดีอ่ะ ขอขำนิดนึง <laughs> ใช่ใช่ใช่ตบมือหน่อยตบมือคอมเมนต์นี้หน่อย
เดี๋ยว
ขำ
ไก่เมืองปลายเดี๋ยวขอย้อนแย้งหน่อยนะ
ย้อนแย้งเขาทำไมอ่ะไม่ต้องย้อนแย้งคอมเมนต์เนี่ย
ไก่ไม่ไก่เมืองปลายพูดอย่างนี้ไม่ได้เพราะว่ามันมีคนคนหนึ่ง
เออ เออเออเออ
นะ ออกมาพูดนะ
เออ
ซึ่งเป็น ช่วยรัฐมนตรีการคลัง
อืมอืมอืม
นะ เขาบอกว่ามั่นใจ1 มิถุนายน เรตติ้งรัฐบาลดีขึ้น นะ ออกสื่อด้วย
เขาบอกว่าอะไรนะ1 มิถุนาอะไรนะ
รัฐมนตรีช่วยการคลัง บอกว่ามั่นใจ1 มิถุนายน เรตติ้งรัฐบาลต้องดีขึ้น
พี่น้องเอ้ยเบิ่งปาก เบิ่งปากข้าเจ้าเด้อ
<laughs>
เบิ่งเด้อดีขึ้นมันบ่
เรตติ้งรัฐบาลดีขึ้นแน่นอน ภายในวันที่1 มิถุนายน
นี่ไงพี่เข็มหอมผู้ขี่กูนี่
ผู้ขี่กูนี่
ผู้ขี่กูนี่ อันนี้อ่านคอมเมนต์นะคะ ไอโออาจจะไม่เข้าใจภาษาอีสานนะคะด่าเป็นภาษาอีสานได้นะคะพี่น้องผู้ขี่นอแตก ออกเสียงนิดนึงนะคะผู้ขี่นอแตก8 ปีแล้วกูว่าท่านเห็นยังมีอย่างดีเลยบ้านก็สิถูกยึดแล้วรถก็สิถูกยึดอยู่แล้ว โควิดมาเฮ็ดหยังก็บ่ได้ปิดแล้วปิดอีกประเทศประเทศกูมี นอแตก
<laughs>
มึงบอกว่าอะไรนะมิถุนานี่ดีขึ้นไอ้เชี่ย
1 มิถุนา
นี่ถ้าจะดีขึ้นมันต้องดีขึ้นตั้งแต่มึงเข้ามาแล้วอยู่ถึง4 ปีมันต้องดีขึ้นไม่ใช่พอบวกมาให้อีก4 ปี ชีวิตประชาชนแม่งถดถอยคนรวยคืออะไรพวกนายทุน หาโน่นผลิตอันนี้ออกมาให้ประชาชน
ไผ่พงศกรขอบคุณมากน้องฮิรัญญาสวัสดีครับ
มี แต่แนวที่ได้เงินน่ะสูอ่ะถุงพลาสติกโลกร้อนเป็นไงคะ
ครับสุภคนสวัสดีครับ
กำจัดโลกร้อนไม่ให้ใช้ถุงพลาสติกแต่มีอยู่ในบ้านเลขที่7เฮ้อตายแล้วคุณพระคุณเจ้าใบละบาทนะคะ
ก็นี่ไง ก็นี่ไงไอ้นักร้องมันถึงออก มาร้องแล้วก็ไอ้นักร้องยุค90ด้วยมัน ก็เลยไปเรื่องไอ้นี่ด้วยไอ้ปมไอ้ป้ายหาเสียงที่มาทำกระเป๋าเนี่ยที่บางคนเอาไปก็ไปตัดเป็นกระเป๋า เพราะอะไร เพราะนายทุนของรัฐบาลไงขาดรายได้
พี่รัญญาบอกว่าอะไรนะ
ที่ต้องเอาถุงพลาสติกมาขายในบ้านเลขที่7
มันจะประท้วงกันอีกแล้ว <laughs> มันไม่มีประเดี๋ยวออกมาดอกขันมันออกมาเป่านกหวีดมันประท้วงกันอีกพี่น้องบาทหนึ่งเจ้าก็อย่าให้มันเด้ออย่าไปให้มันอย่าไปสนับสนุนมันให้มันไปขอทานนั่งข้างถนนนี่ยังไม่เอาเหรียญให้พวกมันเลยจริงๆประท้วงอีกสิประท้วงไล่ผู้ว่าสิไอ้เหี้ย มึงลองดูไอ้พวกสลิ่ม
ถ้าประท้วงไล่ผู้ว่านี่มันก็ไม่ใช่แล้ว ไอ้เหี้ยไม่ใช่ระดับประเทศ
มึงอย่าไปหาทำเลยอายเขา อายประเทศอื่นเขาให้ประเทศไทยเราพัฒนาบ้างเถอะให้เราดีขึ้นบ้างนะคะพวกคุณเนี่ยเกิดมานานเนี่ยจริงๆมันต้องฉลาดบ้างนะไม่ได้เกิดมาแล้วคุณโง่มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแสดงว่าโง่มาตั้งแต่ไหนแต่ไรเนี่ยถ้าโง่แล้วมาฉลาดแต่ตอนเนี้ย จึงทีว่าคุณยังมีสมองคุณยังฉลาดบ้างแต่ถ้าแบบโง่แล้วโง่อีกโง่แล้วโง่อีกโง่จนตายนะคะคือคงไม่รู้อะไรหรอก เลิกไปยึดติดกับ ระบอบทักษิณยึดติดกับนามสกุลชินวัตรเลิกเถอะนะคะไม่ต้องไปโจมตีเขาหรอก ยิ่งพวกมึงโจมตีตระกูลชินเขาเมื่อไหร่ ประชาชนยิ่งอยากให้เขากลับมา
ธนาธร <laughs> ธนาธร
เหมือนแบบหาเสียงให้เขาอะ เอ่ยแม่งแต่ตระกูลชินระบอบทักษิณระบอบทักษิณกูยังไม่รู้แล้วระบอบทักษิณเป็นยังไงกูสิเลือกให้เบิงกูอยากรู้ว่าทักษิณหน้าตาเป็นยังไงยิ่งลักษณ์เป็นจังไดอุ้งอิงเป็นจังไดได้ยินแต่ชื่อยิ่งมึงโจมตีเขาประชาชนยิ่งอยากรู้อยากเห็นเหมือนท่านชัชชาติอะ
เดี๋ยว
เห็นไหม
สวนี อันนี้พี่ดูอยู่พี่อยู่ในกลุ่มนี้ ป้ายที่บอกว่าเดือดทั้งแผ่นดินเนี่ยที่มันออกมาพูดบอกว่าคนกรุงเทพ ออกมาต่อต้านไม่เอาชัชชาติ เตรียมที่จะประท้วง
คนไหน คนไหนอ่ะ
มีคนส่งมาให้พี่นะ มันเป็นเฟซของไอ้นี่
กลุ่มสลิม
ภาพหน้าเฟซมันจะเป็นไอ้เด็กเปรตที่หน้าเหมือนไอ้พวกโรฮิงญา ชื่อ อะไรนะคชโยธี จำได้ไหมมันจะมีอยู่ภาพหนึ่ง
เอาอวตารเปล่า
ที่อีไม่ อันนี้ไม่ใช่ อวตารเลยมีตัวตนจริงไอ้เด็กคนนี้ที่ไอ้หมา กับอีนักร้องอักษรอเนี่ย ที่เขาเอาไอ้เด็กคนเนี้ยจำได้ไหม
อ๋อ
ว่าจะมาเป็นตำแหน่งอะไรอ่ะ
โอ้โห
อันนี้มันอยู่ในเฟซนี้ที่บอกว่าเดือดทั้งแผ่นดิน นะคนกรุงเทพไม่ทนเตรียมเดินขบวนไล่ชัชชาติ ไม่เอาผู้ว่าที่ชื่อชัชชาติชี้เหมือนเสียกรุงให้พม่า อันนี้คือ หน้าเฟซของไอ้เด็กเปรต
ตรรกะของพวกมันก็มีแค่นี้
คชโยธี
ตรรกะของพวกมึงก็มีแค่นี้แหละ เนาะที่ พอประเทศจะเจริญก้าวหน้าอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากนำพาอยากจะถอยหลัง
อันนี้คืออย่างนี้เดี๋ยว
มึงอะอยากเป็นขี้ข้าเผด็จการพวกมึงอะอยู่ใต้ขี้ข้าเผด็จการ
หนูเดี๋ยวฟังก่อนคือเนี่ย มันเป็นหน้าเฟซของไอ้
แล้ว
เด็กเปรตคนนี้นะ แต่ข้อความมันมีบอกว่าอย่างเงี้ยอย่างที่อ่านไปเมื่อกี้เดือดทั้งแผ่นดินคนกรุงเทพไม่ทนเตรียมเดินขบวนไล่ชัชชาติ ไม่เอาผู้ว่าที่ชื่อชัชชาติชี้เหมือนเสียกรุงให้พม่า แล้วมีคนเข้ามาบอกว่า ภาพนี้ อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรดูให้ดีมันเป็นภาพเก่าสังเกตภาพให้ดี พี่ก็ดูภาพนะครับ พี่ก็ดูภาพ สรุปแล้ว ยุคที่ อันนี้เราไม่ได้กล้าล่วงนะ เป็นภาพของ พ่อหลวงร.9ครับ
โหนท่านลงมาอีก
อันนี้ก็เลยไม่ทราบว่าจุดประสงค์คืออะไร
โหนสถาบัน
นะอย่างน้อง คนที่คอมเมนต์เข้ามาเมื่อกี้ที่บอกว่าเดือดทั้งแผ่นดินเนี่ยแสดงว่าน้องคงไปเห็นภาพนี้เข้า นะครับ ถ้ามันเป็นภาพปกติ ว่าไปอย่างหนึ่งแต่อันนี้ เพื่อนพี่ในกลุ่มเขาบอกว่าพี่สังเกตดูให้ดีภาพนี่เป็นภาพเก่า สังเกตภาพสิ พี่ก็ขยายดูนะ
นะพวก
ก็ไม่รู้ว่าจุดประสงค์อะไรกัน